สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ถ้าหากตอนนี้คุณเริ่มสังเกตว่าคนรักของคุณมีอาการแปลกๆไม่ค่อยสนใจไม่ง้อไม่ใส่ใจคุณเหมือนเมื่อก่อนแต่ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า เหตุผลที่ทำให้ผู้ชายกลายเป็นคนเย็นชานำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกันหากอยากรู้ว่าเขาเป็นแบบนี้เพราะอะไรก็ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งเป็นนิสัย หากมองในแง่ดีเขาอาจจะเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะคบกับคุณแล้วก็เป็นได้ครับแต่คุณไม่เคยสังเกตหรือที่ผ่านมาเขาพยายามฝืนตัวเองเพราะอยากให้คุณประทับใจแต่สุดท้ายคนเราก็จะกลับมาเป็นตัวเองอยู่ดีไม่แปลกครับที่ผู้ชายจะเอาใจไม่เก่งไม่ค่อยตอบข้อความหรือไม่ชอบคุยโทรศัพท์นานๆไม่ใช่ไม่รักไม่ใส่ใจแต่นิสัยมันเป็นแบบนี้คุณเองก็ต้องเข้าใจครับ ข้อที่สองกำลังไม่พอใจ คุณแน่ใจใช่ไหมว่าไม่ใช่เผลอไปพูดหรือทำอะไรที่ทำให้เขาไม่พอใจโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าลองนึกดูดีๆถ้าหากผิดจริงๆก็เดินหน้าง้อเลยครับเขาอาจจะรอฟังคำอธิบายจากคุณอยู่ก็เป็นได้ครับ ข้อที่สามกำลังใช้ความคิด เขาอาจมีเรื่องที่จะต้องคิดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องส่วนตัวอื่นๆอย่าคิดว่ามีแค่เรื่องของคุณที่เขาต้องให้ความสนใจต้องให้เวลาเขาคิดเรื่องอื่นๆบ้างก็จะดีครับ ข้อที่สี่กำลังมีคนอื่น หากไม่ใช่ทั้งหมดที่บอกมาหรือว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าไม่ได้ชวนให้คิดมากแต่มันก็เป็นไปได้หากปกติแล้วเขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลยอยู่ๆก็เปลี่ยนไปอาจเป็นไปได้ว่าเขากำลังเอาคุณไปเปรียบเทียบกับใครอีกคนต้องลองเช็คจากสัญญาณอื่นๆประกอบกันด้วยครับ ข้อที่ห้าคุณกำลังหมดโปร คบกันไปนานๆก็ต้องทำใจครับกับเรื่องหมดโปรของคุณผู้ชายตอนจีบกันใหม่ๆก็ดีเป็นธรรมดาแต่พอได้เป็นแฟนก็ละเลยก็ใช่น่ะสิครับไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วนี่ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับห้าเหตุผลที่ทำให้ผู้ชายกลายเป็นคนเย็นชาจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาแฟนของคุณตรงกับข้อไหนกันบ้างลองนำไปสังเกตกันดูครับเพื่อจะได้ตั้งรับปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นกันต่อไปได้ครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ